ตามความคืบหน้าเรื่องหนึ่งก่อนกรณีของปืนที่ว่าจำนวนมากเลยเนี่ยนะคะอยู่ๆก็เอาไปจำนำอยู่ๆก็เอาไปขายกันนะคะกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นไปในแวดวงสีกากีงานเข้ากันหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะเรื่องกรณีของปืนที่ถูกขโมยเนี่ยนะคะในพื้นที่สภ.ปากเกร็ดผบ.ตร.บอกว่าพบข้อมูลปืนหายจากสภ.ปากเกร็ดกระจายไปอยู่ตามแนวชายแดนโดยสั่งให้เร่งขยายผลติดตามอย่างต่อเนื่องล่าสุดได้คืนมาแล้ว 44 กระบอกพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงความคืบหน้าการติดตามปืนที่ถูกดาบตำรวจของสภ.ปากเกร็ด ขโมยออกจากห้องเก็บอาวุธไปจำนำและขาย โดยบอกว่าตำรวจสามารถตรวจยึดของกลางที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาได้แล้ว 44 กระบอกส่วนใหญ่เป็นการนำมาคืนวางทิ้งไว้ตามพื้นที่ต่างๆส่วนการเข้าตรวจค้น 9 จุดอยู่ระหว่างการตรวจสอบกับเจ้าของสถานที่หากพบว่ามีความเชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นการรับซื้อหรือรับจำนำขายต่อจะเข้าข่ายความผิดตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานยืนยันว่าจะต้องมีผู้รับผิดและถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมขณะที่การสืบสวนหาเส้นทางการสูญหายของปืนมีเบาะแสหลายช่องทางล่าสุดพบว่ามีการกระจายไปตามแนวชายแดนอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงและหาเบาะแสพิสูจน์ทราบผบ.ตร.มั่นยอมรับนะคะว่าในเรื่องของการติดตามอาวุธปืนที่เหลือกว่า100 กระบอกนั้นเชื่อว่าจะสามารถติดตามกลับมาได้แต่อาจได้กลับมาไม่ทั้งหมดค่ะส่วนกรณีที่นักกฎหมายรวมถึงอดีตตำรวจหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าข้อกล่าวหาเบาไปมีลักษณะให้การช่วยเหลือกันเองยืนยันว่าไม่มีการให้การช่วยเหลือเพราะว่าคดีนี้ตำรวจดำเนินคดีกับดาบตำรวจในหลายข้อหาทั้งลักทรัพย์ในสถานที่ราชการเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและเป็นเจ้าพนักงานของรัฐยักยอกทรัพย์หลวงซึ่งอัตราโทษสูงถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตอยู่แล้วเมื่อเป็นตำรวจทำผิดก็ต้องกล้าจะรับผิดในฐานะผู้บังคับบัญชาไม่มีการละเว้นใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังได้สั่งการไปยังทุกท้องที่ให้เร่งดำเนินการตรวจสอบว่ามีอาวุธปืนหายอีกหรือไม่และให้รายงานภายใน1 สัปดาห์ซึ่งคาดว่าจะรู้ข้อมูลทั้งหมดภายในสัปดาห์หน้าว่ายังมีพื้นที่ใดบ้างที่มีปัญหาอาวุธปืนหลวงหาย